สวัสดีครับ มาชมพิธีการ ไหว้ผีปะกำของชาวกูย หรือ ชาวกวยกันครับ ปะกำก็คือเชือกปะกำครับ หรือที่เรียกว่าบ่วงบาศครับ ซึ่งชาวกวย หรือชาวกูย ใช้เป็นเครื่องมือในการ คล้องช้างป่ามาไว้สำหรับการ เลี้ยงดูเพื่อประกอบสัมมาอาชีพครับ
ศาสตร์ชาวกูย ที่เรียกรวม
การเส้นไหว้ผีปะกำ
สู่ชนรุ่นหลัง
ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับสำหรับหมู่บ้านคนเลี้ยงช้าง เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับการประกอบอาชีพ
พระครู
เลี้ยงช้างต่อไปของรุ่นลูกรุ่นหลานครับ
มนุษย์ยิ่ง
นี่คือพิธีการ
เชื่อของคนเลี้ยง
ไหว้ผีปะกำของชาวกูย
สิ่งที่องค์พระครูได้มอบแก่
คนเลี้ยงช้าง
นั่นก็คือ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อาวุธเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการดูแล
พิธีการไหว้ผีปะกำหรือศาลปะกำก็คือพิธีการที่ ลูกหลาน ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผีบรรพบุรุษ ซึ่งเคยเป็นหมอช้าง หรือควานช้างที่เคยเลี้ยงดูช้างที่สามารถสื่อสารกับช้างได้ เพื่อให้มาสิงสู่ หรือสิงสถิตไว้ใน เชือกปะกำ เชือกปะกำนี้ บรรพบุรุษลูกหลานจะใช้หนังวัวหรือหนังควายสำหรับการทำเชือกปะกำ
กุยอาจิวสุรินทร์ทุกครอบครัว
การเชิญ
ต่างมีศาล
ดวงวิญญาณผีบรรพบุรุษให้มาสิงสู่นั้น มีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้เชือกปะกำนั้น สามารถ
ประจำตระกูล
ใช้ในการคล้องช้างป่าเพื่อมาเลี้ยงดูไว้สำหรับประกอบสัมมาอาชีพต่อไปของลูกหลานในรุ่นต่อๆไปครับ นี่คือพิธีการที่ยังคงอยู่
การบวช
และสามารถดูได้ใน
อีกทั้ง
งานช้าง
ความเจ็บไข้ได้ป่วย
ประจำจังหวัดสุรินทร์ในทุกๆปีครับ ขอบคุณสำหรับกดไลค์และ Subscribe ติดตาม ขอบคุณมากครับ TK Channel สวัสดีครับ
คชศาสตร์ชาวกูยอันถือเป็นมรดกอันล้ำค่าแห่งแผ่นดิน ก่อไปด้วยความรู้ด้านต่างๆที่สำคัญยิ่งต่อการเป็นคนเลี้ยงช้าง หนึ่งนั้นคือความรู้ด้านการจับช้าง หรือเรียกว่าการโทนช้าง ซึ่งถือเป็นบทพิสูจน์ความแกร่งกล้าทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ของชายชาวกูย